สวัสดีครับนุ่มนิ่มครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดมหานครออโตโมบิลสาขารังสิตนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดู Ford Ranger XL Plus นะครับ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของทาง Ford นะครับ คันนี้นะครับราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าคันนี้นุ่มแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ มาชมกันเลยครับ ครับสำหรับส่วนด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเดิมนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ ตัวนี้เราจะใส่ คำว่า ฟอร์ดนะครับ เป็นโทนสีขาวนะครับ เป็นโทนสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับสกู๊ปด้านหน้านะครับ ตัวสกู๊ปด้านหน้าตัวนี้เราจะใส่เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าไฟท้ายเราก็จะใส่เป็นครอบไฟหน้าไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วย สำหรับตัว Ford Ranger XL Plus นะครับ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อ่า ตัวนี้นุ่มก็ทำการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะ เหมือนกับรุ่นท็อปท็อปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นการแต่งแนวออฟโรดนะครับ ก็ทำการติดซุ้มล้อนะครับ ตัวซุ้มล้อนะครับ ติดตั้งเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ เป็นซุ้มล้อแบบดำด้านนะครับ แล้วก็แบบมีหมุดด้วยนะครับ ตัวนี้ ส่วนในส่วนของแม็กนะครับ ทุกคน ตัวนี้ก็จะติดตั้งเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับ เป็นแม็กลายดอกไม้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ยาง maxxis นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยางที่ใช้ได้ทั้งทางเรียบและก็ทางออฟโรดนะครับ ตัวนี้ จะทำให้ตัวรถนะครับ ดูมีความ ออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับ สติกเกอร์ของเรานะครับ มีให้คุณลูกค้าเลือกมากถึง สี่สิบ แบบด้วยกันนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็ทำการติดตั้งราวหลังคาเพิ่มให้นะครับ ตัวราวหลังคาตัวนี้เราไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดนะครับทำการติดตั้งด้วย การติดกาวนะครับ ติดกาวแบบ สาม เอ็ม เป็นกาวชนิดพิเศษนะครับ แล้วก็ ซีลด้วยซิลิโคนกันหลุดอีกทีหนึ่งนะครับทำให้ตัวราวหลังคานี้มีความแข็งแรงนะครับ ใช้งานได้หลายปีกันเลยทีเดียว ในส่วนของเบ้ามือจับนะครับ ตัวนี้ก็ทำการติดตั้งเบ้ามือจับเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะครับทำให้การเปิดประตูนะครับ จะช่วยลดการเกิดรอยสีรถนะครับ ตัวนี้ และก็ยังช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูในฝั่งของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวไฟหลังเราก็ทำการครอบให้เช่นกันนะครับ มาพร้อมกับ ตัว ครอบฝาเปิดด้านท้ายให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะครับ ตัวกันชนด้านท้ายนะครับ ติดตั้งเป็นกันชนเหล็กนะครับ พร้อมอุปกรณ์ลากจูงสีแดงนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ นะครับทุกคน เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับทุกคน ในส่วนของภายในนะครับ เบาะเดิมของตัว Ford Ranger xl Plus สี่ประตูนะครับ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ตัวนี้เราทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ ให้กับคุณลูกค้านะครับ ก็จะสั่งเป็น เบาะ หนังตะเข็บแดงนะครับ ตัวเบาะหนังลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะครับ ว่าจะชอบเป็นเบาะหนังแบบไหนนะครับ จะเอาตะเข็บสีอะไรก็สามารถสั่งทำได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้ยันตรง ประตูด้านข้างนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเป็นที่เป็นหนังให้ด้วยนะครับ ตัดด้วยตะเข็บสีแดงตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ ออปชั่นภายในของตัว Ford Ranger xl Plus นะครับ พวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบ e-Pass นะครับ เป็น power ไฟฟ้านะครับ แบบผ่อนแรงด้วยนะครับ มาพร้อมกับเกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับ เป็นแบบเกียร์ sport นะครับ มีชิปสำหรับยกขึ้นนะครับ ยกชิปตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภายในนะครับ มามาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สามารถติดตั้งพวกอุปกรณ์กล้องได้นะครับ ตัวนี้นะครับทำการติดตั้งกล้อง ติดรถยนต์ให้กับลูกค้าเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ตัวกล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะครับ สามารถใช้แทนกล้องมองหลังได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีภาพจากกล้องด้านหลังนะครับ แต่ในการใช้งานปกติทั่วไปนะครับ ตัวกล้องตัวนี้นะครับ ก็สามารถบันทึกวิดีโอได้ทั้งหน้าทั้งหลังนั่นเอง ลูกค้าสามารถสั่งได้ครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger xl Plus กระบะ สี่ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของทาง Ford ของเรานะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถยนต์ Ford Ranger xl Plus กระบะ สี่ ประตู ตัวยกสูงเริ่มตัวเริ่มต้นของ Ford นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย